อากาศสดชื่นมากเลยค่ะทุกคนเช้านี้นะคะ แดดไม่ค่อยมีเลย แดดก็ จะประมาณนี้ไม่มีแดดนะคะ ช่วงเช้า ท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะ แต่ก็อากาศดีค่ะทุกคนไม่ครึ้มเท่าไหร่ วันนี้เราก็จะมาให้ชมตะไคร้กันค่ะทุกคนตะไคร้ บนคันที่เราปลูกไว้นะคะ ตอนนี้เริ่มติดแล้ว นี่เลยสังเกตใบของเขานะคะ ใบเขาโป่งแล้วเรียบร้อยแล้ว โป่งแบบนี้แล้ว เราก็จะรดน้ำแค่ช่วงเช้าช่วงเดียวนะคะ เพราะว่าช่วงเย็นไม่ได้มา จะรดเฉพาะตอนเช้า แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกปรอยๆฝนตกนิดนึงนิดหน่อยนะคะ นี่ต้นนี้แตกกอแล้ว เริ่มแตกกอ เพราะว่าเราปลูกแค่จุกละ2ต้น 2 4 6แต่ว่าถ้าเป็นต้นเล็กก็จะเป็นจุกละ3ถ้าต้นใหญ่ก็จุกละ2ต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตะไคร้ที่เราปลูกไว้นะคะ อันนี้ก็จะได้สักประมาณอาทิตย์ กว่าๆแล้วนะคะเขาเริ่มโป่งแล้ว ใบเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ รดน้ำกันยาวๆไปนะคะทุกคน เพราะว่า ตะไคร้เนี่ยต้องอาศัยระยะเวลาเหมือนกันนะคะ ระยะเวลาในการที่ เขาจะเติบโตเพื่อเป็นกอตะไคร้ กอใหญ่ๆ หรือว่าต้นใหญ่ๆให้เราได้กินเนี่ยเขาต้องสะสมอาหารค่อนข้างเยอะ เราก็ต้องหมั่นรดน้ำใส่ปุ๋ยให้เขาด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่รดน้ำใส่ปุ๋ยให้เขาเนี่ย ปลูกเขาตามธรรมชาติ มันก็โตก็จริง แต่ว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลาอาจจะเป็นปีเลยก็ได้นะคะ ของเราเนี่ยใส่ปุ๋ยบ้างนะคะรดน้ำบ้าง ก็ประมาณสัก6เดือน7เดือนเขาก็แตกกอดี แต่ว่าเราก็ต้องหมั่นมาดูแลเขาด้วยนะคะ มีเพี้ยหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะคะต้องหมั่นมาดูแลเขาด้วย เพราะว่า ถ้าเราไม่ดูแลเขาปล่อยปละละเลยไปนี่มันก็ คงจะไม่ได้กิน เพราะว่า ของเรานี่ต้อง นำไปให้กับ แม่ค้า ตลาดตลอดเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่ของเดิมที่ตัดไปเนี่ยก็ใกล้ที่จะ หมดแล้วเหมือนกัน เพราะว่ากอใหญ่ๆหรือว่ากอโตๆเนี่ยก็จะ ทยอยใกล้หมดแล้ว เหลือแต่กอที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าต้นเขาก็ยังดีอยู่ต้นใหญ่ก็พอได้อยู่นะคะ ช่วงนี้ตะไคร้ก็ราคาดีบอกเลยนะคะ